อ่าอันนี้เป็นเสื้อผ้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่นะครับการแต่งตัวของเขานี่คือแบรนด์เนมทั้งตัวนะครับเขาโชว์ให้ดูนะครับอย่างรองเท้าก็มอชิโน่นะฮะ นี่ฮะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่านี่ดิเซล อ่า อ่าโอเค
Yamamoto.
มาโมโต นี่ฮะ ของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะครับ
Toujours.
เย้ <laughs> เกิด อันนี้ก็คือวิธีการโชว์นะฮะเสื้อผ้าของเขานะครับ เขาให้แต่งตัวสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็มาเต้นโชว์นะฮะ เสื้อของเหล่านี้นี่คือนำเข้าจากต่างประเทศหมดนะครับ นี่ฮะแล้วก็ย่านนี้ก็เป็นย่านที่ เขาเรียกว่าคนเนี่ยมาพักผ่อนนะฮะตอนกลางคืนนะฮะอ่า <laughs> มีแดนด้วยนะครับ เยี่ยมเลยครับ โซนนี้เองนะครับในช่วงของกลางคืนเนี่ยก็จะมีผับบาร์ร้านต่างๆนะครับอย่างตัวตัวอย่างร้านที่ผมมานั่งเป็นต้นนะครับ ตรงนี้จะมีผับบาร์เต็มไปหมดนะครับคนก็จะมาเที่ยวในช่วงกลางคืนก็จะมีคนเต็มเลยนะครับในแถบนี้นะฮะ อีกประสบการณ์หนึ่งนะครับ นี่ฮะ <laughs> เนี่ยความสุขของชาวคองโกเขานะครับ นะฮะย่านนี้เป็นย่านถ้าเทียบก็เหมือนแหล่งบันเทิงนะฮะของประเทศไทยนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นเทียบได้กับพวก อ่าข้าวสารนะครับ อาร์ ซี เอ นะครับหรือทองหล่อนะครับนะฮะ นี่ครับโซนนี้นะฮะ แล้วก็จะมีคนมาขายของแบบนี้นะครับ ตลอดเวลานะฮะ นะฮะ ลองชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ถ้าใครมาคองโกนะฮะก็อย่าลืมมาเที่ยวโซนนี้กันนะครับแต่ต้องมีคนพามานะครับอย่ามาเองนะฮะ และที่เห็นด้านหน้านี่นะครับนี่นะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ กษัตริย์แห่งเบลเยียมนะครับเข้ามายึดครองแล้วก็เคลมว่าในเมืองนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นของคนผิวขาวนะฮะชาวเบลเยียมที่มาอาศัยอยู่ดังนั้นเนี่ย คนดำนะครับคนผิวดำเนี่ยก็ต้อง move ออกไปข้างนอกนะครับโซนนี้นะฮะก็คือเป็นที่ของอยู่ของชาวที่อยู่ของชาวผิวขาวแล้วก็โรงแรมที่เห็นด้านหลังนี่นะฮะก็คือเป็นโรงแรมของชาวผิวขาวนั่นเองนะครับซึ่ง เขาเข้ามาในช่วงของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่ง ชาวเบลเยียมเข้ามาแล้วก็ยึดครองนะครับประเทศคองโกเป็นอาณานิคมแล้วก็เคลมว่าที่นี่นะฮะจุดนี้ที่เขาประกาศก็คือตรงนี้นะฮะรวมถึงในเมืองทั้งหมดนี้นะฮะเป็นที่ที่อยู่ของชาวเบลเยียมแล้วก็เข้ามายึดครองแล้วก็เอาทรัพยากรต่างๆมากมายนะครับเคลมเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ของประเทศเบลเยียมนั่นเองครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับก็มีความสำคัญมากๆนะครับเป็นที่ฝังศพนะครับของนายกรัฐมนตรีคนแรกนะครับของ คองโกนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับหลังจากที่เขา เป็นเอกราชจากเบลเยียมนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นที่ฝังศพของเขาเลยนะครับเขาเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากๆนะครับเขาเป็นคนดีนะฮะในการที่จะสร้างประเทศ คองโกนะครับขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถูกยึดอำนาจนะครับโดย รัฐโดยทหารนะครับหลังจากที่ถูกยึดอำนาจนะครับไม่นานเขาก็ถูก ฆ่าเสียชีวิตนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับก็ถูกปกครองนะครับโดย ทหารนะครับอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าเกิดปัญหาเป็นเหมือนกับเผด็จการเกิดขึ้นนะครับคนก็ไม่พอใจกันนะครับจนกระทั่งหลังจากนั้นนะครับลูกชายเขาก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็น นายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดูแลนะครับคองโกนะครับให้พัฒนาเจริญขึ้นนะครับ ซึ่ง ลักษณะของ สถานที่ที่เขา สร้างขึ้นมานี้นะครับก็เป็นลักษณะรูปทรงเหมือนเต็นท์นะครับถ้าสังเกตจะเป็นเหมือนเต็นท์ถ้ามองจากด้านบนเนี่ยจะเห็นเป็นรูปดาวนะครับมีทั้งหมดห้าแฉกนะครับห้าแฉกแล้วก็แต่ละมุมของดาวเนี่ยก็จะเป็นรูป มือนะฮะที่กำไว้นะครับ ซึ่งแสดงถึงห้าชนเผ่านะครับที่ เป็นประกอบเป็นประเทศคองโกนั่นเองนะครับแล้วก็ จะเห็นว่าโซ่ที่มือนะฮะก็ถูก ตัดออกนะครับนั่นก็คือเป็นอิสระนั่นเองนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่บีชนะครับก็คือไปที่ท่าเรือที่เราจะข้ามไป อีกฝั่งหนึ่งนั่นเองครับตอนนี้เราอยู่ที่ Democratic Republic of Congo เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามไป Republic of Congo เฉยๆนะครับ แล้วก็ตรงไปนะครับที่ แม่น้ำคองโกนะครับ เพื่อจะข้ามแม่น้ำนะครับ ซึ่ง ท่าเรือตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่คนคองโกเขาข้ามไปข้ามมากันประจำนะครับ เป็นวิถีชีวิตหนึ่งของชาวคองโกที่เราควรจะได้สัมผัสนะครับ ก็คือมันอาจจะลำบากลำบากหน่อยนะครับ ในการที่จะข้ามเรือ แต่เรือเนี่ยแค่ประมาณ สิบ นาทีในการข้ามนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีความลำบากในการที่จะต้องผ่าน immigration นะครับ เพื่อจะข้ามไปอีกประเทศหนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่าเป็น เหมือนประสบการณ์หนึ่งนะครับ ที่ได้ข้ามแม่น้ำคองโกนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมก็ได้เช็คอินนะครับ ที่ ตม.เรียบร้อยนะครับ ผ่านตม.เข้ามาแล้วนะครับ ก็เหมือนกับทุกประเทศนะครับ ในแถบของแอฟริกาก็คือว่าเขาก็จะไถตังนะครับ Security นี่ก็จะพยายามมาขอตังค์แล้วก็เขาก็จะมีการบริการนะฮะ <coughs> แบบคนพาเข้าพาออกเหมือนที่สนามบินเนี่ย ทางบริษัททัวร์เนี่ยเขาก็จะจ้างคนหนึ่งที่พาเข้าพาออกจากสนามบิน ที่นี่ก็เหมือนกันเขาก็จะพามีคนหนึ่งพาเราเข้ามาตั้งแต่ข้างหน้า นะฮะดังนั้นเนี่ยก็คือมันก็จะเรียกว่า สะดวกสบายนะฮะไม่งั้นเราก็ต้องไปข้างหน้าตรวจเช็คโอ้โหหลายขั้นตอนมากนะครับนี่ก็คือเป็น สิ่งที่ต้องทำนะครับเวลาที่เรามาเที่ยวประเทศต่างๆเหล่านี้ ตอนนี้ผมมานั่งรอเรือแล้วนะครับ ตอนนี้พาสปอร์ตผมยังไม่มาคนที่พาเข้ามาเนี่ยเขากำลังจะไปเอาพาสปอร์ตให้แล้วก็ตรงนี้ท่าเรืออยู่ตรงนี้แล้วฮะนี่นะฮะท่าเรืออยู่นี้ เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามนะครับจาก คองโก กินชาซานะครับ ไปที่คองโกบาซาวิลข้ามแม่น้ำคองโกที่กว้างใหญ่แห่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ผ่านออกมาแล้วนะครับ เอาพาสปอร์ตมาคืนผมละ ต้องเข็นกระเป๋าเองนะฮะแบบนี้นะครับนี่ครับด้านหน้าผมนี่คือแม่น้ำคองโกนะครับอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ นี่เรากำลังจะไปที่เรือนะฮะ เรือเราอยู่ตรงนี้นะครับ เรือลำเล็กๆ นี่ผมก็ขึ้นมาบนเรือเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะเรือลำเล็กนิดเดียวนะครับ มีชูชีพให้ด้วยนะฮะ นี่นะครับลองดูนะฮะด้านข้างนี่คือแม่น้ำคองโกแล้วนะครับ ตอนนี้รอออกนะครับเขาเอาพาสปอร์ตมาคืนให้ผมแล้ว แล้วก็ผ่านเข้ามาเขาก็ตรวจเช็ค ticket ของเรือนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับนี่ฮะลองชมบรรยากาศของเมือง อ่าบราซาวิลนะครับเนี่ยครับหน้าตาเป็นไงโอ้ผมว่าอาจจะดูเหมือน ตึกเขาจะดูดีกว่านิดนึงนะครับ ดูมันไม่วุ่นวายหรือว่าอาจจะเป็นบางโซนเดี๋ยวลองลองค่อยๆดูต่อไปก่อนนะครับ นี่นะฮะบราซาวิลนะฮะคองโกนะครับหรือคองโกบราซาวิลนะครับตรงนี้มีตึกสูงๆด้วยนะครับ นี่นะฮะ แท็กซี่เขาจะสีเขียวนะครับนี่นะครับเราจะเห็นรถสีเขียวๆเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าฝั่งนู้นแท็กซี่เขาจะสีเหลือง นี่ฮะแท็กซี่นะครับ ผมก็เช็คอินโรงแรมเรียบร้อยนะครับเอากระเป๋าไปเก็บนะครับแล้วก็เตรียมอาหารมานะครับเนี่ยฮะอยากดูอาหารผมครับ ผมก็จะเตรียมอาหารมาแบบนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางไปดูกอริลลานะครับที่ gorilla Reserve นะฮะที่นี่เนี่ยห่างจากอ่าบราซาวิลเนี่ยไปประมาณสองร้อยกิโลเมตรนะครับก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ยทั้งหมดเกือบจะสามชั่วโมงนะครับตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่านะครับเราก็น่าจะไปถึงประมาณบ่ายสองกว่าบ่ายสามนะครับ แล้วก็ผมก็ได้แลกเงินมาเรียบร้อยนะครับนี่ฮะเงินของ ประเทศอ่า Republic of Congo นะครับหรือคองโกเล็กนะครับซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนเขาเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งดอลลาร์เนี่ยจะได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบ นะครับของเงินประเทศเขานะฮะ ผมแลกมาแค่นี้นะครับตอนนี้ผมมีเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแต่เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ของเงินประเทศคองโกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ ว่า กอริลลานะครับที่นี่นะครับที่เขาเรียกว่า lowland gorilla นะครับเขาบอกว่าตัวใหญ่กว่าแล้วก็ดุกว่านะฮะดุกว่ากอริลลาภูเขานะครับ mountain gorilla ที่ผมเคยไปดูที่อูกันดาเนี่ย มันจะต่างกันแค่ไหนนะครับแต่ผมก็เคยพอเห็นรูปมาบ้างนะครับมันก็ตัวใหญ่ดีนะครับ อ่าเราจะใช้วิธีการล่องเรือพายเรือไปนะครับแล้วก็ไปดูกอริลลาตาม ชายฝั่งนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันต่อครับว่า กอริลลาที่ประเทศคองโกเนี่ย จะหน้าตาเป็นไงครับ นี่ฮะ <laughs> ระหว่างที่รอนี่นะครับก็ลองชมนะครับบรรยากาศ นะครับตลาดเล็กๆริมทางตรงนี้นะฮะ นะครับ ก็มีของขายเยอะแยะนะครับเป็นพวก อ่าของใช้ทั่วไปนะครับผักผลไม้นะฮะก็ได้มา รีวิวขนมนะครับระหว่างที่รอซ่อมสายพานนะครับอันนี้เนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเงินของประเทศเขานะครับเพราะว่า หนึ่งดอลลาร์เนี่ยอ่ามีประมาณห้าร้อยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือประมาณหนึ่งใน ห้าของดอลลาร์นะครับ ก็อาจจะประมาณสักหกบาทนะได้ได้ราคาแล้วครับอันนี้ประมาณหก หกบาทหกบาทเจ็ดบาทนะครับประมาณนี้นะฮะ อืม อืม ผมว่ามันก็เป็น ประมาณ ขนมขนมปังโบราณนะครับกลิ่นมันจะโบราณโบราณหน่อยเหมือนที่ผมเคยกินตอนเด็กๆนะฮะเนี่ยข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าหอมไหมก็ ก็หอมนิดหน่อยนะครับหอมแบบแป้งๆนะครับไม่มีไส้ นะฮะเนื้อก็นุ่มดีเคี้ยวโอเคผมว่าทำให้เราอิ่มได้อารมณ์คล้ายๆมัฟฟิน นะฮะขนมมัฟฟินประมาณนั้นนะครับ ถามเขานะครับว่าเออทำไมถนนเป็นอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าจริงๆตอนนี้เราเข้ามาใน National Reserve แล้วนะครับก็คือเป็นอ่าคล้ายๆอุทยานแห่งชาติเขาแล้วเขาต้องการที่จะอ่าให้ ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงมันมากมายในโซนนี้นะครับก็คืออยากให้มันรักษาสภาพแบบนี้ไว้นั่นเองนะครับดังนั้นโอ้โหพูด อ่า โอเคดังดังนั้นถนนมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับนะฮะตามตามสภาพผมถ่ายให้นิ่งที่สุดได้แค่นี้แล้วนะครับ เออส่วนที่นี่เองเนี่ยฮะเขาบอกก็มีนักท่องเที่ยวมาทุกวันเลยนะครับก็ต้องผ่านเส้นทางนี้นะครับเพื่อที่ไปดูกอริลลา ก็มาถึงกลางทางที่เป็น ทางแบบออฟโรดนะครับเขาก็บอกว่าต้องการถ่ายรูปไหมนะครับเขาก็เลยให้ผมลงมาถ่ายรูปนะครับก็ได้รูปสวยๆเรียบร้อยนะครับนี่ฮะรถต้องเป็นสภาพแบบนี้เลยเข้าใจเลยนะครับว่าทำไมเขารถแบบนี้มานะฮะเอ่อเปลี่ยนสายพานแล้วก็ใช้ต่อผมนึกว่าเออน่าจะเอารถดีๆหน่อยเลยจริงต้องเป็นรถแบบนี้เลยเพราะว่าทางเขาเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องชมบรรยากาศรอบๆตอนนี้นะครับ นี่นะฮะ เออมันก็เป็นความสนุกในความลำบากนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลาง National Park นะครับ เอ่อมองไปนี่เห็นภูเขาอยู่รอบๆเลยนะครับ แล้วก็ทุ่งหญ้าตอนนี้ก็มีทั้งสีเขียวสีน้ำตาลปนกัน นะฮะลมพัดเย็นสบายนะครับ ผมมากับรถคันนี้ครับเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางต่อนะครับเราก็จะไป ดูกอริลลากันครับ นี่ฮะ นี่นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับ Lesio Luna Reserve นะครับโอ้โหการเดินทางนะครับถ้าย้อนดูนี่จะรู้เลยว่าเดินทางมาหนักหน่วงแล้วก็เหนื่อยมากๆนะครับใช้เวลาประมาณเกือบ เรียกว่าสามชั่วโมงกว่าๆนะครับหลังจากที่เรามาทางรถ นะฮะแล้วก็รถก็เข้ามาในซอยเสร็จแล้วมาออฟโรดต่อนะครับในโซนของ National Park ครับตอนนี้เรามาถึง Reserve ที่นี่นะครับซึ่งเราจะมาดูกอริลลานะครับที่นี่อยู่ทางตอนเหนือนะครับของเมืองบราซาวิลนะครับของประเทศคองโกนะฮะการเดินทางมาก็จะลำบากหน่อยเขาบอกมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวทุกวันเลยนะครับมาดูที่นี่นะฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เคยไปดูกอริลลามาแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ที่นี่นะครับเอ่อจริงๆผมจะแยกกอริลลานะฮะอธิบายก่อนนะครับให้ให้เข้าใจตรงกันว่า ตัวของกอริลลาเนี่ยมันมีกี่ชนิดประเภท ไม่ใช่ว่ากอริลลาเนี่ยมีกอริลลาอย่างเดียว กอริลลาจริงๆเนี่ยมันมีสี่อย่างนะครับอ่าก็เริ่มต้นนะฮะมันจะแบ่งเป็นอ่า East กับ West นะครับซึ่งอ่า West ก็คือฝั่งอ่าตะวันตกนะฮะฝั่งที่เราอยู่นี่แหละนะครับก็คือแถบประเทศคองโกนะครับส่วน East นะครับก็คือฝั่งอูกันดาลวันดานะฮะที่ผมเคยไปดูนะครับ ตรงนั้นเนี่ยฝั่ง East เนี่ยนะฮะเขาก็จะมีกอริลลาเหมือนกัน ก็จะมีที่เป็นอ่า Mountain Gorilla นะครับกับ Highland Gorilla นะครับซึ่งเอ่อ Highland Gorilla นี่ก็จะอยู่ต่ำกว่า ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งที่เรียกว่าฝั่งอ่าตอนนี้เราอยู่ฝั่งตะวันตกนะครับฝั่ง West เนี่ยเขาก็จะมีกอริลลาอยู่สองชนิด นั่นก็คือ Lowland Gorilla นะครับที่เรากำลังจะมาดูนะครับกับอีกอันนึงนะฮะก็คือเอ่อเขาเรียกว่า Cross River Gorilla นะครับซึ่งตัว Lowland Gorilla ฝั่งนี้เนี่ยจะมีประชากรอยู่ทั้งหมดก็ถือว่าเยอะนะครับ ประมาณสัก สองแสน ตัวนะครับ แต่เขาไม่ทราบปริมาณที่แน่นอนนะครับ ส่วนอ่า Cross River Gorilla นี่เหลือน้อยมากประมาณสัก สามร้อย ตัวนะครับ ซึ่งกอริลลาแต่ละจุดเนี่ยมันจะอยู่เป็นหย่อมๆนะครับ มันจะถูก ห้อมล้อมด้วยป่านะครับ แล้วก็จะมีแม่น้ำกั้น เพราะว่ากอริลลาเนี่ยนะฮะเอ่อเขาจะสามารถที่จะอยู่บนแผ่นดินได้ แต่จะไม่สามารถที่จะว่ายน้ำได้ ดังนั้นเนี่ย ก็คือเขาก็จะถูกล็อกด้วยแม่น้ำนั่นเองนะครับทีนี้ความแตกต่างระหว่างกอริลลานะฮะที่เป็น lowland gorilla กับกอริลลาที่เรียกว่าเป็น mountain gorilla คือ mountain gorilla ที่ผมเคยไปดูที่ยูกันดาเนี่ยเขาจะตัวใหญ่กว่านะฮะขนยาวกว่าแต่แขนสั้นกว่านะครับส่วน lowland นี่ก็จะตรงข้ามกันนะครับกอริลลานี่มีความใกล้เคียงนะครับใกล้ชิดกับมนุษย์มากรองจากชิมแปนซีนะครับกับโบโนโบนะครับโบโนโบกับชิมแปนซีนี่เขาจะ เก้าสิบเก้าจุดสี่ แต่กอริลลานี่มีโครโมโซมใกล้เคียงกับคนถึง เก้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่เราจะไปดูกอริลลากันเดี๋ยวเตรียมตัวไปดูกอริลลานะครับตอนนี้เรือมาแล้วฮะเราอยู่ที่เนี่ยฮะในเอ่อ reserve ซึ่งเขาเอากอริลลามาไว้ที่นี่นะฮะเพื่อที่จะเตรียมนะฮะถ้าสมมุติเขาแข็งแรงดีกอริลลาก็พร้อมที่จะไปปล่อยกลับคืนสู่ป่าเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเขาพยายามสร้างที่นี่ขึ้นมาเพื่อที่จะอ่าให้เป็นสถานที่ที่เอ่อ
Bonjour.
รักษา <laughs> ฮัลโหล <laughs> เนี่ยฮะเข้ามาแล้วนะครับก็เขาจะ เลี้ยงกอริลลาไปที่นี่ซึ่งตอนนี้มีกอริลลาทั้งหมดที่นี่เนี่ย อ่าหกตัวเป็นตัวเต็มวัยสี่แล้วก็มีตัวเด็กสองตัวนะครับเนี่ยฮะลองมาดูเขาอุ้ยตามมาแล้วครับมามาฮะเข้ามาดูครับนี่ฮะมาอยู่ตรงนี้แล้วครับเขามารอแล้วครับ กอริลลามารอแล้วครับ นี่ฮะมองข้ามฝั่งไปแล้วครับเห็นเลยครับ นี่ฮะมาถึงแล้วครับ กอริลลาครับ ว้าวตัวใหญ่มากนี่ขนาดแบบ lowland gorilla นะครับก็ยังตัวใหญ่ผมเคยเห็นกอริลลาภูเขาก็ตัวใหญ่กว่านี้อีกนะครับอันนี้ก็ไม่เล็กนะครับนี่ก็ใหญ่มากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ล่องเรือนะครับแล้วก็ลงเรือลำนี้ไปแล้วก็ไปวนชมกอริลลากันครับเป็นการดูกอริลลาครั้งที่สองของผมครับ อันนี้กำลังจะลงเรือแล้วครับตื่นเต้นตื่นเต้นครับ นี่ฮะ โอเค นี่ครับ โอ้อันนี้เขาเตรียม อาหารมาให้กอริลลาด้วยนะครับ นี่นะครับกอริลลากินอะไรบ้างนะครับ นี่มีอะโวคาโดนะครับมะเขือ นะฮะมีพริกด้วยนะครับพวกผักต่างๆมีถั่วด้วยนะครับเขากินหมดทุกอย่างเลยนะฮะ นี่ครับโดยธรรมชาติเนี่ยกอริลลาเขาก็จะกินแต่ นี่นะฮะซึ่งกอริลลาเนี่ยเขาก็เป็น สัตว์ที่กินแต่พืชนะครับเขาจะไม่กินสัตว์ด้วยกันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะไม่ล่าสัตว์อื่นเป็นอาหาร ตอนนี้เราอยู่ในแม่น้ำแล้วนะครับ ว้าววิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาแล้วฮะ โอ้โห มาแล้วครับน้องกอริลลามาแล้วครับ ดูไม่สนใจใยดีเท่าไหร่นะครับ คงจะเลือกว่าอะไรอร่อยนะฮะ <laughs> มีเลือกด้วยนะครับ เหมือนคนมากๆนะครับเนี่ยฮะลองสังเกตนะครับ กอริลลาอันนี้เป็น lowland gorilla นะครับเขาก็จะมีขนาดลำตัวที่ใหญ่ถ้าตัวเต็มวัยเนี่ยนะฮะหลังเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเงินเหมือนกอริลลาทั่วไปนะครับชีวิตเขาก็ โดยทั่วไปถ้าอยู่ในป่าเนี่ยเขาจะอยู่เป็นครอบครัวนะฮะพออายุ ตัวผู้เนี่ยพอเริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะ หนีนะฮะออกจากฝูงนะครับหรืออาจจะถูกไล่ออกไปนะครับแล้วก็พอเริ่มอายุสักสิบห้าปีเขาเริ่มเป็นหนุ่มเนี่ยเขาก็เริ่ม ไป collect นะฮะ กอริลลาตัวเมียมาเพื่อสร้างครอบครัวก็จะสร้าง family ใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็บางทีก็อาจจะ collect ตัวของกอริลลาตัวผู้ที่ยังไม่โตเต็มวัยด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไป ไปหาตัวเมียมาเพื่ออยู่ในครอบครัวของตัวเองนั่นเองนะฮะ นี่ครับชมความน่ารักของกอริลลานะครับ นะฮะ นี่ฮะใกล้ๆเลย อยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันนะครับ เห็นตัวแรกแล้วครับน่ารักมากๆเลยครับอยู่ตรงนี้ ไปดูตัวต่อไปกัน แค่ได้ล่องเรือมานี่ก็ชิลแล้วครับ ลมพัดเย็นสบายนะฮะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยครับ กลาง
Jackson.
ป่าเขานะฮะ
Déjà mon
อืมโอ้นี่มาจากประเทศอังกฤษนะครับ ถูกไปอยู่ที่น่าจะเคยไปอยู่ที่สวนสัตว์นะฮะ อายุ สิบเจ็ดปี
Les deux, les deux, c'est
และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ใกล้ๆกับกอริลลาสองตัวนี้นะครับ อายุแค่ แปด ปีนะครับ อ่าอันนี้โบมาซ่านะครับ ตัวนี้ชื่อโดมินิกนะครับนะฮะตัวไม่เล็กนะครับ จริงๆก็อาจจะเกือบเท่าๆกับคนแล้วนะครับเนี่ยฮะนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เลยนะครับ เขาไม่ดุนะครับนี่ฮะเดินไปหากันละโอ้ยเขามาใกล้มากเลยครับตัวนี้ เข้ามาเลยครับอ๋อเข้ามาใกล้ครับ
Awa nzwa pete puisque alingaka na ye te.
วิดีโอ please
Yeah, the video.
อยู่ใกล้นี่นะครับ
This is Dominique
โดมินิก Is it here?
and the Bomasa.
บูมาซา No more food.
No, no, don't give food. Iyo azalaka bien te.
No touch, huh?
อืม
Not touch.
Don't touch.
ไม่ touch วิดีโอ
Yeah, video.
น้องอยู่ตรงนี้ครับ เดินมาตรงนี้นะครับ
Akota te akima biso. Akota.
Là-bas. Là-bas.
Deux. Deux, baptisé. Eh, baptisé.
เกิดโดมินิก
Kokota te. Ah, fandaka kuna.
โดมินิก มาแล้วโดมินิก ว้าว ไกลมากๆครับ ไกลกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
Bon.
แต่เขาห้ามจับนะครับผมไม่กล้าจับ
Bon ça? Non.
แต่เขาจับได้ Can touch?
เห็นไหมครับ อ่าขอ
Bonjour.
มือนะครับ
Il ne faut pas filmer exact.
น่า รักนะครับขอ มือโอ้ยน่ารัก
Parce que si ça passe. Euh,
Lac du cou.
euh,
Mm.
เออกินแตง
maltraitance, euh,
ดู
Voilà.
Chocolat.
Photo.
Chocolat.
Deux.
Voilà.
ตอนนี้ล้างมือนะฮะล้างมือ
Eh, ah, dans le tigre, moi, je suis un homme.
Ça va, non?
Deux.
โอ้
Voilà.
ดื่มน้ำด้วย นะฮะดื่มน้ำ
C'est bon. Esuki. Non, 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 non. Fia singananga.
ดึงเชือกเรือไปแล้วครับ
Fia singananga, fia, fia. Ah, non.
อุ้ยเล่น
Laisse.
ดึงเชือกเรือไปแล้ว <laughs> เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับผมในการที่ได้ไปล่องแม่น้ำนะครับในป่าลึกของคองโกนะฮะแล้วก็ได้ไปดูกอริลลาสัมผัสกอริลลาอย่างใกล้ชิดไม่เคยใกล้ชิดกันนี้มาก่อนได้สัมผัสมือได้เมื่อกี้ตอนที่ผมเอาผลไม้ให้นะครับสัมผัสมือแล้วก็มาแบบใกล้ๆแบบมือเอื้อมถึงนะครับตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆครับแล้วก็ชิลมากๆในการที่เราได้ล่องเรือนะครับในแม่น้ำที่เย็นสบายนะครับเวลาที่เราล่องเรือในแม่น้ำเนี่ยอ่ามันจะมีความเย็นของน้ำขึ้นมาแล้วก็มีลมแรงๆปะทะหน้าเราแล้วก็ชมวิวป่าสวยๆของป่าลึกของคองโกนะครับประทับใจมันๆนะครับแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆนะครับมีความสุขมากๆเลยครับก็เอ่อ happy มากๆนะครับสำหรับตรงนี้นะครับจากการที่ได้เดินทางมาอย่างเหนื่อยนะครับพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็หายเหนื่อยทันทีเลยครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับที่จะเดินทางนะฮะกลับไปที่บราซาวิลครับและนี่นะฮะก็เขาก็ให้ผมมาเขียน นะฮะในการ recommend นะครับเขาเรียกว่าอะไรสมุดมาเยี่ยมนะครับ โอเค
Yes.
เดี๋ยว
Yes, yes.
อ่าโอเค เรียบร้อยครับผมโอเค
Good.
ขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ